ไม่เรียกร้องไปเลย เจ๊เป็น ช่าง มีว่ากินไว้อย่ามากินกันนะ ไปได้มาจากไหน ทิ้งกันก็หน้าหงายเลย ก็เหลือใจเลย ก็เหลือใจเลย เออ ถ้าพูดให้ครบจบประโยคก็ยังโดนอยู่อันนี้แบบนี้อะ แบบเครื่องอะ อ๋อ เมื่อกี้นะ เห็นแล้ว ตัวป๊อปหรือตัว original ตัวแท้ นี่ ไม่ เมื่อกี้นี่ตัวเขาอะ มันมีตัวหลัก
สวัสดีค่ะ ตอนเช้าๆ นะคะ กลับมาคุยกับเจ๊ติ๊กอีกเช่นเคยค่ะ จาก TZEvent รอบนี้นะคะ เอาแค่เสียงไป หลังนี้อยู่สุพรรณค่ะ 9 คูณ 13 เมตร หลังใหญ่มาก หลังนี้จะเป็นสองห้องน้ำ สองห้องนอน หนึ่งห้องแมว แล้วก็หนึ่งห้องโถงใหญ่ แล้วก็ระเบียงหน้าบ้านอีกนะคะ มีฉนวนกันความร้อนรอบหลัง กลางวันจะร้อนมาก มีฝ้า กุฝ้าให้รอบหลังนะคะ ฝาผนังวัสดุสอบถามใต้คอมเมนต์เลย รายละเอียด detail สเปคงานเหล็กก็คือ 2.3 นะคะ มันหลังใหญ่ ไล่สัดส่วนกันไป กาวไนทั้งหลัง 6 ก็6 คูณ 2 ค่ะ หน้า6 คูณ 2 นะคะ ตัวงานเหล็ก กุฝ้ากุอะไร อุ้ย อันนี้น่ารัก อันเนี้ย ที่จริงอ่ะ เจ๊จะปิดให้ ถ้าไม่ปิดให้ โตตะเนาะออกมาหน่อยเห็นบ่ ก็จะเอาไว้ทำอย่างอื่นได้ แขวนหรือใส่นั่นใส่นี่ได้ แล้วแต่ไอเดียเลย โซนนี้น่าจะเป็นโซนห้องน้ำ เห็น นี่ดูราวัน จะมีหนา 2 นิ้วกับ 3 นิ้วนะคะ 3 นิ้วจะเอาไว้ต่อฝั่งที่มีแดดส่องมานี่ น่าจะเป็นฝั่งนี้เลยแดด โว้ย บ่แมน บ่แมน อีกฝั่งนึงนะคะ เอาจังซี่ สอบถามใต้คอมเมนต์ หลังใหญ่มาก เจ๊สามารถทำได้ งบหลักหมื่นถึงหลักล้าน จ่ายจบกินงบอยู่นะคะ ดูเป็นเห็นไอเดีย การเก็บ มาดูตอนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามการทำงาน
อยู่ไหนแล้วครับเจ๊
อยู่สุพรรณศรีประจันเจ้าค่ะ เอ้ย สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ กลับมาคุยกับเจ๊ติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ จาก TZ Event ค่ะ 9 คูณ 13 เมตร หน้าบ้าน ทั้งขึ้นบ้าน ทรงบ้าน เจ๊สั่งให้เปลี่ยนบัวเนี่ยออก เจ้าของบ้านไม่ปลื้ม เจ๊ก็เห็นดีนำนะคะ ไป เจ๊พาตามงานไป แบบที่นี่ โอ้ย ใส่ฉนวนกันความร้อน ใส่ฝาผนัง ยังขาดนะคะ ฝาผนังอีกกี่แผ่นบ้าง กี่แผ่น 40 แผ่นบุญเติมอีกแล้วค่ะ ของมันมีขาดนะคะ ของขาดมันต้องเติม เอ้ยพาไปดูรอบบ้านก่อนนิดนึง ก่อนที่จะพาไปในตัวบ้านนะคะ นี่ได้หลับได้ไล่นะ เอ้ยต่อระวังแผ่น มันไม่พอค่ะ แล้วก็ลมหายใจมันขาดจุดปุ๊บตรงนี้เราก็ต้องทำให้มันสวยงามอ่ะหญิงเด็กใส่บัวให้ใหม่แล้วนะจ๊ะ เพียบพร้อม เด็กยังไม่ได้โป๊ะนะ ยังนะจ๊ะยังนะจ๊ะ เฮ้ยเด้อเด้อโอ้ยฉันดีใจอุ้ยฝ้าลายไม้คืองามแท้อีพ่ออีแม่คอย เดี๋ยวนี้ก็จะมีเซิงทรายออกมานะคะ ใส่เซิงทรายมา ด้านหลังบ้าน อันนี้แต่แม่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เจ๊ทำบ้านน็อคดาวน์เจ๊ก็ต้องมีตัวนี้ฉากรับกันกระแทกสวัสดีครับ ยังไม่เลิกงานเหรอลูก เลิกแล้ว กันศาสตร์นะคะ เทิบ ลูกค้าเรียกกันศาสตร์ภาษาไทย แต่เจ๊เรียกเทิบนะคะ ยื่นออกมา 4 เมตรนะคะ ยาว 9ทางหลังบ้านนะคะ อุ้ยไส้บัว บัวข้างงามแท้อ่ะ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 แล้วก็เนี่ยค่ะ หลังคาPU 2 นิ้วนะคะ ตัวนี้ของบูสโคบแต่ option เพิ่มเลเวลเป็นคัลเลอร์บอลหนา 0.39 หนาอยู่นะคะ สีน้ำตาลแก่ให้เจ๊ขึ้นไปหน่อย ทางขึ้นบันไดจะเป็น3ขั้นอย่างนี้1 2 3นะคะ ให้เห็น ให้เห็น นี่พื้นเรามีการยาแนวอย่างนี้ขึ้นนะคะ ยังไม่จบดีเด็กยังไม่ทำมาให้เห็น ใส่ฉนวนกันความร้อนอย่างนี้ ฝั่งนี้ถ้าเจ๊จำไม่ผิดน่าจะ3นิ้ว ดูราวัน3นิ้วนะคะ ใส่ฟอยล์2ด้าน แล้วก็กระแทกแสงออก ความร้อนนะคะ ความร้อนออกคือเนียงก็หย่อนแสงเตี๋ยกูกับขายงานมัวๆนี่แหละ แต่กูกับขายได้ดีนะคะ พัฒนาศักยภาพจนหลังใหญ่หลังโตมาโหหลอกมาโหลีไม่อย่างไรเนี่ย โอ้ยเนาะเนี่ยค่ะ อาชีพหลักพวกเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ รับสารแหอีหยังนี่ คือซ่อมแซม โอ้ยนะคะ อันนี้ก็ต้องใส่ด้วยนะบัง หรือยังไง ไปดูห้องแรก อันนี้เป็นห้องโถงนะคะ ห้องครัว ห้องโถง ห้องรับแขกใดๆทั้งสิ้น ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ เอ้ยเดี๋ยวนะ ห้องน้ำก็ใส่เหรอ เอาใส่หมดก็ใส่หมด คือมันหมดใส่จนหมด แล้วอันนี้จะเป็นห้องนอน หญิง ห้องนอน ลูกค้า <laughs> คืออันนี้ห้องนอนห้องแรกนะคะ คือห้องที่ the best ที่สุดแล้วก็ดูดีอลังการที่สุดคือห้องแมว <laughs> เดี๋ยวห้องน้ำอะไรนะลูก ไอโอทำอะไร ฮะ อือฮึ อันนี้คือห้องที่สองนะคะ ห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องฝั่งนู้นห้องที่สองเอ๊ะปัดต้องให้จดจำภาพนี้ไว้ อันนี้เจ๊ อันนี้เรายังไม่ใส่ฝ้าให้เห็นนะคะเราจะมีฝ้ากุขึ้นอีกทีหนึ่งเป็นอย่างนี้ค่ะ แงะร่องนะคะ แงะร่องรัน V4 ให้เห็นยิงหัวสกรูรอยต่อ มันต้องต่อแผ่นเพราะว่าบ้านหลังนี้สูงระหว่างรอยต่อนี้เราจะมีการต้องติดตามนะคะว่าเจ๊จะทำยังไงถึงจะเก็บงานได้สวยรายละเอียดหัวใจสำคัญแล้วบางหลอกล่อเจ๊มาสุพรรณจนได้นะคะ จะเป็นหน้าที่เจ๊แล้วที่เจ๊ต้องตาม คุมงานเราจะกดพื้นลงนะคะตัวนี้ อยู่ที่5 เซนกดลง กดลงอีกนะคะแล้วก็กดลงไปอีก อันนี้มันหลุดออกนะเนี่ยต้องใส่ใหม่ ฉนวนกันความร้อนนะคะ ปาดกล้องช้าๆโอ้ยอีพอเห็นไหม อันนี้ซ่อมง่ายค่ะ เก็บงาน ฝาผนังเนี่ยห้องแมวห้องแมวโคตรอลังการเลยหญิง มึงข้าเจ้า <laughs> ของลูกข้าเจ้านะคะ บ้านหลังนี้แน่นค่ะเจ๊ทำ บ้านน็อคดาวน์บ้านสำเร็จรูปนะคะคงทนแข็งแรง ใช้งานได้เต็มอัตราค่ะรายละเอียด detail สั่งสเปคไหน ตรงตามสเปคนั้นค่ะ นี่ประตู ทางเข้า อันนั้นเป็นประตูกระจก หน้าต่าง มีสันให้อย่างนี้เราถักนะคะเพราะว่าช่วงเราไม่ได้มีเสากลางมันกว้างตั้งกี่เมตรเนี่ย5 เมตรไหม4 เมตร5 เมตรถ้าจำไม่ผิด นะคะถามใต้คอมเมนต์เดี๋ยวเจ๊ตอบใต้คอมเมนต์เราถึงถักเหล็กไว้ นะคะที่จริงอ่ะไม่ได้จำเป็นก็ได้ค่ะแต่ถักไว้เพื่ออุ่นใจ โอ้ยรายละเอียด detail มันเยอะค่ะขึ้นบ้านแล้วเราก็ต้อง มา บุญเติมบุญเสริมอีกนะคะ อุ้ยลมโกกฝั่งนี้ หลังใหญ่น่าดู6 นาทีแล้วหญิงต้องติดตามงานเจ๊นะนี่เด็กมันไล่ปุ๊ไล่อะไร พรุ่งนี้หยุดหรือทำงาน อ่ะหยุดก็หยุดขนาดเล่นสงกรานต์เป็นอาทิตย์แล้วนะ จ้ะ
ไม่มีของจะเอาอะไรทำ ของสั่งแทนนี่
อะไรนะ นี่ไงไล่โป๊ะงานเต็มเลยเนี่ยงานอะไรทำเนี่ย งานรายละเอียดเนี่ย ซูมให้เห็นกัน ลูกค้าค่ะจดจำภาพนี้ไว้นะคะ จดจำภาพนี้ไว้ เจ๊ไปดูทางขึ้นหน้าบ้านทีเนี้ย เจ๊ขึ้นหลังบ้านนะทีแรก ลูกค้าต้องตามงานเจ๊นะ ถ้าคิดจะมีบ้านนะคะสักหลังหนึ่งจะไม่ซื้อกับเจ๊ก็ได้ค่ะแต่คุณต้อง double check ใครเสียว่า คนที่เป็นช่างก็จริงก็ดีเขาไม่มีเวลาหรอกค่ะเขาก็ต้องสั่ง สำเร็จ จ่ายจบคุมงบอยู่ดีวางแผนดีๆค่ะตั้งเป้าในชีวิตวางแผน เป้าหมายในการสร้างบ้านดีๆค่ะ double check ปัดต้องรอบกัน อะไร เจ๊พยายามปาดกล้องให้ช้าๆนะคะ ไปดู ห้องแมวกันทีนี้ เจ๊ปิดไฟแล้วนะคะไล่ปิดไฟแล้ว